มาต่อกันที่ความรักของคู่นี้กันบ้างนะฮะ สงกรานต์ เตชะณรงค์กับแมท ภีรนีย์นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเขาจะห่างกันหน่อยนึง
อืม
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยต้องไปฝึกภาคพื้นนะครับ เป็นเวลา สาม สัปดาห์ ยี่สิบเอ็ด วัน
อืม
ซึ่งแมทเองเนี่ยเขาก็มีเวลาช่วงนี้ก็มีเวลาเป็นของตัวเองใช่ไหม
มีเวลาได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะฮะ แต่อย่างล่าสุดใน
แล้วยังไง
อินสตาแกรม ก็จะเห็นภาพนี้นะฮะ โชว์เซ็กซี่กันนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะลักษณะอย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายแฟชั่นหรือเปล่านี่ภาพแฟชั่นหรือเปล่า
เหมือนเขาถ่ายแล้วเขาโพสให้กับชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่เขาใส่นะฮะ
อ๋อ อ่ะ
ซึ่งบางรูปก็คือเซ็กซี่แล้วก็แคปชั่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ อย่างภาพภาพนี้แมทก็เขียนแคปชั่นบอกว่า ถ้าคุณไม่อยากมีผมก็โกนสิฮะอะไรอย่างนี้
เอ
ก่อนที่จะเป็นภาพนี้ที่แบบ
อเป็นมุกเป็นมุก
เซ็กซี่มากขึ้นนะฮะ แต่รูปนี้จะบอกว่าไงรู้ไหม
อืม
เราโพสทุกวันเธอไม่เคยไลค์แล้วคนนั้นเป็นใครทำไมเธอไลค์บ่อยจัง มุงแง
มูแง
อะไรอย่างนี้
่ <laughs>
หลายคนก็เฮ้ยหมายความว่ายังไงอันนี้ฉันก็เอ๊ะนะแบบเฮ้ย
เออแซวใครหรือเปล่า
แซวใครสงกรานต์คือแบบเขาไม่
เขาแซวเล่นแหละแหมมีมูแง่
สงกรานต์เขาไม่ไลค์เหรอเพราะอะไรคือก็ไม่ไลค์อยู่แล้ว สงกรานต์ก็คงไม่ไลค์อยู่แล้ว เพราะว่ารูปแบบดูเซ็กซี่แบบก็
จริงเหรอเกี่ยวเหรอ
ถ้าสมมติแฟนเราเห็นรูปแฟนเราเซ็กซี่เราก็ไม่อยากจะแบบ
คิดมาก
จะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมนี่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ เออเราก็รู้สึกเหมือนถ่ายแฟชั่นมากกว่า
อ่ะก็น่ารักไปอีกแบบนะฮะนี้แซวเล่นนะฮะ
อ่ะด้านคุณสงกรานต์เองนะครับ ก็ไม่ยอมแพ้นะฮะ
อ่ะ
แหม ไม่ได้ปล่อยให้แมทเขาลงโพสต์ภาพอยู่คนเดียว ลุกมาโชว์ความแซ่บบ้างละจ้า แต่ทำไมลบไปอ่ะ
ลุกมาโชว์ความแซ่บนะฮะต้องบอกว่าภาพภาพนี้ฮะคุณ
โอ้โห
อันนี้หลังจากเขาไปฝึกมาเป็นอย่างนี้มันยังไงอะ บอกหน่อยสิคุณเต้ย
โอ้ ใหญ่มากอ่ะ
อะไรใหญ่
ซิกแพคอ่ะ
กล้ามคือด
กล้ามและซิกีแพคอ่ะ
หุ่นลีนมาก
เฮ้ยนี่คือครบสามสัปดาห์หรือยังฮะ
ยังไม่ครบเธอฉันว่ายังไม่ครบนะ
โอ้โห ไม่แต่เขาเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วนะ
ซึ่งอันเนี้ย เป็นภาพที่หลังจากที่เขาฝึกมาก็อาจจะตากแดดอาจจะเกรียมเกรียมหน่อยๆนะฮะแต่
ก็จะคล้ำหน่อย
หุ่นคือลีนมากซึ่งเขาก็ลงภาพก่อนที่เข้าฝึกให้ดูด้วยนะว่าเนี่ยภาพก่อนฝึกอ่ะจะเป็นลักษณะนี้แต่
เป็นการฝึกภาคพื้น ไหน
มีภาพก่อนฝึกฮะภาพก่อนฝึกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เขาก็มีของอยู่แล
อันนี้ภาพ้ก่อนฝึกก็ถือว่า
วเขาก็มีของอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วแต่พอเข้ารับการฝึกออกมาเนี่ยแหละ
ปุ๊บมันเป็นอย่างนี้ฮะ พอฝึกเสร็จ
ดียิ่งกว่านะฮะซึ่งสงกรานต์ก็บอกว่าแทบไม่เหลือไขมันนะฮะ
คือลีนหมดเลยอะมีแต่กล้ามเนื้อ
คนก็เข้าไปแบบวู้กันเยอะมากนะฮะ
แล้วลบทำไมอะ ลบทำไมอะ
นั่นสิฉันก็เอ๊ะใจเหมือนกันว่าอ้าวแล้วเขาลบทำไมลบเพราะอะไรนะฮะ
เขินเหรอคนทักเยอะเลยเขินอย่างนี้เหรอ
นั่นสิลบทำไมใครบอกให้ลบหรือเปล่าเอ๊ะอะไรอย่างนี้
บ้าเขาไม่มานั่ง